พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกจากตำแหน่งไปแบบสว่างโชติช่วงชัชวาล
ค่ะ
นะมีอะไรบ้างที่มีการไปโพสต์อยู่ในแฟนเพจ Smart Army นะฮะ ปีห้าเจ็ดถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ยี่สิบเก้านะฮะแล้วก็มีการเขียนเป็นกลอนเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ขอบพระคุณลุงตู่อีกครั้งที่ยับยั้งการเข่นฆ่าปีห้าเจ็ด ระงับเหตุไทยฆ่าไทยใช่เรื่องเท็จ ได้สำเร็จตามสมควรกระบวนการ
อืม
นะฮะส่วนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ ปี ห้าแปด เกิดวินาศกรรมกลางกรุง ลุงผดุงแผ่นดินรักถิ่นฐาน ประคองความเชื่อมั่นปณิธาน รักษาบ้าน รักษาเมืองให้เฟื่องฟูค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
นี่อันนี้ปีห้าแปดนะฮะ
ค่ะ ต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ปี ห้าเก้า ร่มฉัตรผลัดแผ่นดิน นวมินทร์สวรรคตไทยหดหู่ ยามแผ่นดินเปราะบางต่างอาดู ได้ลุงตู่ดูแลไม่แพ้ภัย
อืม
ต่อปี หกสิบ ค่ะ ปี หกสิบ ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระราชพิธีจนจบอย่างยิ่งใหญ่ สมพระเกียรติเจ้าเหนือเจ้าของชาวไทย ด้วยหัวใจของลุงตู่ผู้ภักดี ปี หกสิบเอ็ด ค่ะ ปี หกสิบเอ็ด ปลดล็อกธงแดง ไอ เค โอ ผลงานโชว์ความองอาจราชสีห์ ระดมสรรพกำลังทุกวิธี ช่วยชีวี สิบสาม หมูป่าถ้ำนางนอนค่ะ
อืม
ปี หกสิบสอง ปี หกสิบสอง พระราชพิธีบรมราชาภิเษก เพชรน้ำเอก เถลิงกษัตริย์ประภัสสร มีลุงตู่อยู่รักษาป้องนาคร พระราชพิธีกำธรสง่างาม
อืม
ปี หกสิบสาม ประเทศไทยสุดวิกฤต โรคระบาดโควิดไปทุกท่าม ลุงตู่หมอพยาบาล ประสานความสู้โมงยามยื้อยุดสุดกำลัง
อืม
ปี หกสิบสี่ โควิดวิกฤตหนัก โรคทะลักกระจายไปเหมือนไร้หวัง สาธารณสุขลุงตู่ทุกหมู่ยัง ยืนยับยั้งจนโลกาวันทาไทย
โอ้โลกยกย่องเลยนะ
ค่ะ ปี หกสิบห้า ฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุ จนบรรลุมิตรภาพอาบสมัย ประชุมเอเปกเป็นเจ้าภาพกำซาบใจ ตราตรึงในความละเมียดเกียรติแผ่นดิน
คุณทักษิณยังบอกว่าไทยเราจัดไม่ได้อยู่เลยนะ
อืม
อืม
ปี หกสิบหก ล้อเรือรางที่สร้างไว้ ได้เปิดใช้คมนาคมสมทวิน การบินไทยจากระหกตกเมคิน ก็โผบินสยายปีกได้อีกครา
อืม
นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือคร่าวๆใน เก้า ปี โดยเรามีลุงตู่อยู่รักษา สารพัดความเลิศล้ำที่นำมา โดยลุงตู่จันโอชาเป็นนายก และวันนี้ตำแหน่งแห่งผู้นำที่ลุงทำเพื่อแผ่นดินต้องสิ้นศก แต่ตำนานแห่งคนดีไม่มีสะทก ยังเต็มอกเต็มตาประชาชน กราบขอบพระคุณลุงตู่ที่ดูแลแผ่นดินแม่สารทิศสำฤทธิ์ผล เก้า ปีที่ลุงตู่ผดุงคน เพียรอดทนอดกลั้นต่อพันผ่าน ต่อจากนี้ขอให้ลุงได้พักผ่อน เที่ยวสัญจรเกษมสุขทุกสถาน ศรัทธาในตัวลุงเมื่อวันวาน ยังเบ่งบานท่วนทั่วในหัวใจ
ปฏิบัติหน้าที่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากที่สุดของชีวิตเป็นเก้าปีที่ได้ทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมและของเราทุกคน เป็นเก้าปีที่ได้ใช้สติปัญญาความทุ่มเท ศักยภาพกำลังความสามารถสานพลังทุกภาคส่วนนะสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนรวมทั้งเชิดชูสถาบันอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย แล้วเป็นเก้าปีที่ประเทศไทยได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีความเจริญก้าวหน้าหลายด้านทัดเทียมนานาอารยประเทศและพร้อมยกระดับไปสู่ประเทศชั้นนำของโลกในอนาคตอันใกล้